คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงว่าหลังจากที่คุณกลับมารวมตัวกับคู่ทวินเฟลมของคุณแล้วนะคะ คุณจะมีความรู้สึกและอาการยังไงบ้าง วันนี้ก็คลิปนี้ก็จะมาพูดคร่าวๆนะคะพอเข้าใจแบบนี้ค่ะ หากพร้อมแล้วมาฟังกันได้เลยค่ะ หากว่าคุณกับเขาได้กลับมารียูเนี่ยนกันแล้วนะคะ คุณจะไม่รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไปจากชีวิตของคุณแล้วแบบนี้ค่ะ ว่าชีวิตของคุณอาจจะไม่มีอะไรขาดหายอีกต่อไป คุณจะรู้สึกว่าความเจ็บปวดอันว่างเปล่าที่เคยรบกวนหัวใจของคุณมันได้หายไปแล้วแบบนี้ค่ะ คุณจะถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกสมบูรณ์และความรู้สึกที่ลึกซึ้ง ความว่างเปล่าที่เคยหลอกหลอนคุณจะหายไปในที่สุดคุณคนใดคนหนึ่งอาจจะประสบความรู้สึกว่ากลัวว่าอีกฝ่ายจะจากไปแบบนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นความท้าทายที่ลึกซึ้งที่สุดประการหนึ่งที่คุณจะต้องเผชิญหลังจากการกลับมาพบกัน กลับมาพบกับคนที่คุณรักอีกครั้ง แม้จะรับประกันว่าคราวนี้จะแตกต่างออกไปก็ตาม การกลับมาพบกันครั้งนี้มันอาจจะแตกต่างกับการที่พบกันก่อนหน้านี้ค่ะ มันอาจจะมีความรักที่มากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น มีความรู้สึกผูกพันลึกซึ้งกันมากขึ้น แต่ในใจลึกๆก็อาจจะยังมีความกลัวอยู่ แต่ว่าในครั้งนี้ก็สามารถปรับตัวปรับใจปรับความรู้สึกเข้าหากันได้ค่ะ ถึงจะกลัวแค่ไหน คุณทั้งคู่จะตระหนักถึงบทเรียนกรรมของคุณ บทเรียนเหล่านี้แสดงถึงความท้าทายและโอกาสในการเติบโตที่คุณต้องเผชิญในช่วงเวลาที่แยกจากกัน สิ่งเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการเติบโตส่วนตัวของคุณ หรือเป็นบทเรียนที่แบ่งปัน ซึ่งจะมีอิทธิพลต่อคุณทั้งคู่ บทเรียนในครั้งนี้มันเลยทำให้คุณเข้าใจ รู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาในช่วงที่คุณแยกจากกัน เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ทำอีก คุณจะพยายามเข้าใจกันให้มากที่สุด คุณจะทำทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อที่ให้คุณกับเขาจะไม่แยกจากกันได้อีก คู่ทวินเฟลมของคุณและคุณจะฉลาดขึ้น คุณทั้งคู่ได้เดินทางสู่การเติบโตและภูมิปัญญาที่ไม่ธรรมดา เมื่อคุณทั้งคู่นะคะ ได้กลับมารวมตัวกับคู่ของคุณอีกครั้ง เพราะก่อนระหว่างที่คุณจะได้มารวมตัวกัน และหลังจากที่คุณได้รวมตัวกันแล้วนะคะ คุณจะต้องมีการพัฒนาและเติบโตกันอยู่ตลอดเวลา จะทำให้คุณมีความรู้และฉลาดในการใช้ชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ มาข้อที่ 5 กันเลยนะคะ คุณจะจำได้ว่าคู่ทวินเฟลมของคุณเป็นเนื้อคู่ของคุณเช่นกัน คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ หลังจากการกลับมาพบกันใหม่ ก็คือการรียูเนี่ยนนั่นเองอะค่ะ มันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่สามารถบ่งบอกคุณได้ว่าคุณทั้งสองคนเป็นเนื้อคู่กัน หลังจากที่คุณกับเขาได้กลับมารียูเนี่ยนกันแล้ว จริงๆก่อนหน้าที่คุณจะได้กลับมารียูเนี่ยนกัน คุณก็จะมองเห็นภาพ มีความรู้สึกต่างๆ ที่ guideline คุณมาบอกคุณอยู่แล้วค่ะ ว่ายังไงเขากับคุณก็จะได้มาคู่กันอยู่แล้ว เป็นเนื้อคู่กันอยู่แล้ว คุณจะรู้สึกว่าอีโก้ของคุณทั้งคู่จะค่อยๆหายไปในช่วงเวลาแห่งการแยกจากกัน การเปลี่ยนแปลงของคุณทั้งคู่ในครั้งนี้นะคะ มันจะนำมาซึ่ง ผลลัพธ์ที่สวยงามมากๆ ความรักระหว่างของคุณทั้งสองคนนะคะ จะแข็งแกร่งขึ้น ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคใดๆ ที่อีโก้อาจจะเผชิญมา เมื่อคุณทั้งสองคนได้มารวมตัวกันอีกครั้งนะคะ คุณจะขึ้นไปสู่อาณาจักรแห่งจิตวิญญาณสูงสุด ที่ซึ่งอัตตาไม่มีอำนาจหรืออิทธิพลใดๆ ต่อคุณทั้งคู่เลย สิ่งที่พูดมาหมายความว่าอย่างไรนะคะ สิ่งที่พูดมามันบ่งบอกว่าการสื่อสารของคุณจะไหลลื่นอย่างง่ายดายค่ะ ปราศจากข้อจำกัดของอัตตา ในพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์นี้อัตตาไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อีกต่อไปค่ะ คุณทั้งสองคนจะแสดงคุณธรรมต่างๆ ต่อกัน ความรู้สึกรับผิดชอบอันลึกซึ้งของคุณทั้งคู่จะเกิดขึ้นค่ะ จะกระตุ้นให้พวกคุณทั้งคู่ค่ะ จัดเรียงลำดับความสำคัญ ความเป็นอยู่ ความสุขของคู่ครองที่พวกคุณรักค่ะ คุณทั้งคู่จะถูกผลักดันให้รวบรวมเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา โดยที่พวกคุณสองคนจะตระหนักถึงความสำคัญ การบำรุงเลี้ยงคุณธรรมในทุกๆด้านของชีวิตของคุณทั้งคู่ค่ะ เข้าร่วมกันได้เป็นอย่างดี คู่ทวินเฟลมของคุณแล้วก็ตัวคุณเองจะพบความหมายใหม่ในชีวิต เมื่อการพบกันใหม่เริ่มต้นขึ้น คลื่นแห่งความสุขก็จะปกคลุมชีวิตของคุณทั้งคู่ก่อให้เกิดการเชื่อมต่อที่ไม่มีวันแตกหัก สิ่งเหล่านี้นะคะจะสื่อถึงความลึกและความรุนแรงของอารมณ์ที่ประสบในการรวมกัน อันศักดิ์สิทธิ์นี้ที่ไม่สามารถอธิบายได้ค่ะ เพราะการกลับมาพบกันอีกครั้งของคู่ทวินเฟลมนั้นมีพลังพิเศษที่สามารถเปิดเผยความหมายที่ลึกซึ้ง และเปลี่ยนแปลงได้ภายในชีวิตของคู่รักของคุณทั้งสองคนค่ะ คุณและคู่ทวินเฟลมของคุณจะตระหนักดีว่าการพบกันใหม่นั้นศักดิ์สิทธิ์เพียงใด เมื่อการกลับมาพบกันใหม่ด้วยคู่ทวินเฟลมของคุณเป็นจริง ความรู้สึกถึงความลึกซึ้งของความสำคัญของการกลับมาพบกันใหม่ในครั้งนี้นะคะ โดยที่คุณทั้งคู่จะตระหนักถึงความหายากและเอกลักษณ์ของการเชื่อมต่อของคุณทั้งคู่ ความหมายอันลึกซึ้งของการเป็นคู่ทวินเฟลมจะสะท้อนอยู่ในตัวของคุณทั้งคู่ค่ะ และคุณทั้งคู่จะแสดงความเคารพอย่างสุดซึ้งต่อพลังและขนาดของความสามัคคีของกันและกัน ศักยภาพการหยั่งรู้ฝ่ายจิตวิญญาณของคุณทั้งคู่จะเพิ่มขึ้นค่ะ ในระหว่างการกลับมาพบกันของเปลวไฟคู่ของคู่ทวินเฟลมของคุณ ความรู้สึกอันล้ำลึกที่รอคุณอยู่พรมแห่งการค้นพบตัวตนและการเข้าใจในจักรวาล เข้าใจในภาวะที่ตื่นขึ้นนี้นะคะ การทำงานที่ซับซ้อนของมนุษยชาติ และจักรวาลจะเปิดเผยความลับของพวกเขาให้คุณทราบ คุณจะรู้สึกว่าหมดยุคแห่งความไม่แน่นอนและความซับซ้อนแล้ว เพราะคุณจะเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์อย่างลึกซึ้ง และแรงจูงใจเบื้องหลังที่ขับเคลื่อนพฤติกรรมดังกล่าวด้วยสติปัญญานี้นะคะ คุณจะนำทางการทดลองและความยากลำบากของชีวิตด้วยความสง่างามและชัดเจน ไม่ต้องเข้าไปพัวพันกับปัญหาแต่ละบุคคลอีกต่อไปค่ะ คุณจะรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของการดำรงอยู่ของชีวิตค่ะ คุณและคู่ทวินเฟลมของคุณจะสร้างทีมที่ยอดเยี่ยม การทำงานร่วมกันของคุณทั้งคู่นะคะ จะเป็นแบบแฝดคือการสำแดงความสามัคคีขั้นสูงสุด หลังจากการกลับมาพบกันของคู่ทวินเฟลมเปลวไฟคู่ในครั้งนี้นะคะ คุณและคู่ของคุณจะเริ่มเดินทางที่น่าทึ่งในฐานะทีมที่เหนียวแน่น เป็นทีมที่ดีและประสบความสำเร็จได้ง่ายมากๆค่ะ การกลับมาพบกันใหม่ของคู่ทวินเฟลมของทั้งคู่นั้นนะคะ จะมีขึ้นมีลงภายในสายสัมพันธ์อันศักดิ์สิทธิ์ที่มีการรวมตัวระหว่างคุณและคู่ทวินเฟลมของคุณนะคะ คุณอาจจะได้พบจุดแข็งของกันและกัน แต่อย่างไรก็ตามการเติบโตและการปรับปรุงภายในความสัมพันธ์ ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเช่นกันค่ะ โปรดจำไว้นะคะว่านี่คือเหตุการณ์ปกติสำหรับผู้ที่ได้พบรักแท้หรือการกลับมาพบกันอีกครั้งในฐานะเปลวไฟคู่หรือคู่ทวินเฟลมคุณจะไม่กลัวความใกล้ชิดที่แท้จริงอีกต่อไปค่ะ คุณทั้งคู่จะค้นพบในการวางใจและเปิดใจให้กับคู่ของคุณอย่างสุดใจค่ะ ความกลัวต่อความเปราะบางจะหายไป เมื่อคุณเปิดรับอิสระในการแสดงออกอย่างแท้จริงของกันและกันค่ะ หมดยุคของการปกปิดธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ และระงับอารมณ์ที่แท้จริงของคุณภายใต้หน้ากากแห่งความแข็งแกร่ง แต่คุณจะได้รับความสุขจากการกอดที่ปลอบโยนของคู่ครองที่สนับสนุนการแสดงออกอย่างไม่ย่อท้อของคุณค่ะ นอกจากนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์อันลึกซึ้งที่มีรวมกันระหว่างคุณทั้งคู่จะส่องสว่างถึงความสำคัญของความเคารพและความรักซึ่งกันและกัน คุณจะตระหนักถึงความสำคัญของการทนุถนอมและรักษาความสัมพันธ์พิเศษที่อยู่เหนือความสัมพันธ์ธรรมดาธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานี้นะคะ ในพื้นที่แห่งความไว้วางใจ ความอ่อนแอ และมิตรภาพที่ลึกซึ้งนี้นะคะ คุณจะเริ่มต้นการเดินทางของความใกล้ชิดที่ไม่มีใครเทียบได้ คุณทั้งคู่จะได้ค้นพบความรักที่ลึกซึ้งและศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดที่ความรักของคุณทั้งคู่มี ความสัมพันธ์คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ